สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมันไปแนวดักกุ้งครับ เหยื่อปลา เหยื่อปลาเข็งครับ ตามมาลุ้นนำกันครับ ว่ามื้ออื่นว่าสิหมานบ่หมานครับผม ไปครับผม ขอไปใส่แล้วครับ มื้อเช้าพ้อกัน
บรรยากาศยามเช้าครับ พอได้อยู่ครับผม หลังแรกครับ นี่ กุ้งบึงฮวกครับ ครับ ใสๆ งามๆ เลยครับ ไปเลยครับ พอได้อยู่ครับ ลุ้นหลังสามกันเลยครับ <coughs> หมานบ่หมานนะครับ ใส่ไว้ห้าหลังครับผม นกบินไปแล้ว <coughs> ที่สามครับ มาครับ กันเลย หมานหมาน ไปหมานปานใดครับหลังนี้ ที่สี่ครับผม หมานบ่
บ่ได้ครับ ปลาไหลเจาะ ไปก้อยครับผม นี่ บักหอยใหญ่ ไปก้อยครับ หานกุ้งครับ ได้เอ็นหน่อยเดียวครับผม ส่ำนี้ละพี่น้อง ครับ สรุปผลงานเลยครับผม นี่ ได้กุ้งส่ำนี้แหละครับผม หอยใหญ่ ไปก้อยครับ นี่อีกครับ นี่ ไปครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับผม